ครับจะพามาใช้ชุดสามขาในการดูดมูเลย์นะครับ ดูดมูเลย์ออกจากเครื่องเบนซินนะครับ ให้เราสวมแกนเข้าไปที่รูมูเลย์นะครับ แล้วใช้สามขาเกี่ยวที่ท้ายมูเลย์นะครับ ขันแกนเข้านะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อให้มูเลย์ถอยออกมานะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับ มูเลย์จะค่อยๆขยับออกมาเรื่อยๆ ก่อนถอดมูเลย์ก็คลายน็อตยึดก่อนนะครับ ขันจนมูเลย์หลุดออกมานะครับ วิธีการใส่เราใส่ลิ่มเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนำมูเลย์มาใส่นะครับ ดูร่องลิ่มให้ตรงกันนะครับ แล้วนำไม้มาลองนะครับ แล้วใช้ค้อนตอกเข้าเบาๆนะครับ ไม่ต้องตอกแรง เสร็จแล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่นครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ